อ่ะคุณยายอยากมาเจอยูทูบเบอร์นะฮะ นี่นะครับ เอฟ ซี มาหนึ่งรถตู้นะครับ เอฟ ซี มาหนึ่งรถตู้นะฮะโอ้โห นี่นะครับ
เบิดมือเบิดเว้นแล้วก็เอาอยู่หั่น
พ่อถึงรู้ที่สุด
ฟังหมดมือเลยบอก
เบิดมือเลย
เอออยู่หั่น
เบิดมือเลย
เขามาใกล้ๆกันบ่กันนะ
จักผู้ใดเฮ็ดหยัง
ไป
ผู้ใดเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังแล้วก็
<laughs>
ไปใส่เจ้าไม่ได้ไปอีหยังนะโมเจ้าเฝ้าตะบ้าน
เอาเบิดยาย
นั่นนี่รู้จริงรู้
เออ
จำได้
จริง
หลังบ้านใต้บ้านเจ้าหาเบิ่งเบิด
ด้วย
โอ้พี่น้องเอ้ย
เจ้าขี่แต่รถอันนั้นหากับอีหยังล่ะอันที่อันหลงเจ้าน่ะ
ย่าเพิ่นย่าเพิ่นเป็นเอฟซี
เออครับผมรู้จริงรู้จริง เอาตัวเลขของหันใดอีหยังแล้วหัน
มันมันมันดูไม่ชัดนะเมื่อกี้นี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยว่าสิ
ได้
ให้ก็ขูดเลขอีกนะบัดนี้
อันนี้ ดูดิ มันเหมือนดูไม่ชัด
เออแห้งให้ก็ขูดเลขอีกเลขมันบ่ออกเนาะ
จ้ะ แต่นี่ดูเป็นอะไรคะคุณยาย
คุณยายเป็น เอฟ ซี ช่องนายโพธินะจำนายโพธิได้ว่า
มันเลขมันรู้เป็นล้างแล้ว
เหมือนรูปองค์ปู่แล้วเนาะ
ไม่เคยได้ไปไหนกับเขาอยู่เฝ้าบ้านตลอด
เหมือนเหมือนรูปปู่แล้ว
<laughs> คุณยายน่ารักมากนะฮะ
ลุงพลอยู่บ้านบ่สันนี่
มันไปอัน
งานขาวดำที่นครปฐมครับ
ยังบ่มาอยู่ครับกำลังเดินทางมาอยู่
อ๋อ
ยายนั่นแหละเบิ่งติดตามซุมื้อซุมื้อผู้เจ้าเฮ็ดอิหยังเรา
คุณยาย โพดพ่อ
คือ
เห็นเบิด
พี่เสือเข้าใจไหม
<laughs>
อัน
อืม
คันอยู่บ้านข่อยนะรุ่นนี้เขาสิกดรับสายกับอ่าโทรออกอย่างเดียวนะบ่ค่อยเล่นโซเชียลเป็นนะ
ครับ ไม่ค่ะ
อันนี้คือทันสมัยแท้
เออ
อันนี้ลูกสาวเริ่มใจเน็ตให้โอ้ยวิ่งว่าว่า
เออ เออ
บ่
โทรศัพท์ยายคือเบิ่งหยังมาได้อะ
เออเขา
<laughs>
โพดพ่อ
ทาอยู่เลยเนาะคือเล่นโทรศัพท์เป็นพุ่นบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย
ฮาสุดยอดอีหลีพี่น้อง
แต่แม่
เออ
ไป ฮะว่าถึงแต่อันยูทูบเบอร์คนนี้คน
เออ
ชื่ออะไรนะ
ไหนโพธิครับ
อ่าพูดบ่อยมาก
ไอ้โพธิเล่าแล้ว
เออ
จัก
ได้บอกว่าเออเดี๋ยวมาเบิ่งเพื่อน
จักเบิด
อันอย่าลืมไปเบิ่งคลิปเจ้าของด้วยนี่เด้อ
อ้าวนั่นน่ะคุณยายได้ลงคลิปด้วย อันนี้ห้าสิได้เฮ็ดสั่งอันองค์ปูต่อบ่
อันยังยังบ่บ่มั่นใจคือกันนี่ครับถ้าเพิ่น
อ๋อเหรอ
ตัดสินเบิ่งก่อนครับ ว่าจังใดต่อ
เจ้ามีเรื่องมีเล่าวว่าแล้วแม่นบ่
ครับผม
เรื่องราวยังบ่แล้วครับ
หลายอยู่ดนเติบอยู่ครับ
แต่ที่จริงสร้างต่อก็ไม่เป็นไรเราก็เอาไว้เป็นที่สาธารณะ
เพิ่นบ่ให้
ใครกราบไหว้เหมือนศรัทธาอย่างเงี้ยเราก็มาแวะแวะไหว้ได้นี่
ต้องครับ ครับ ก็อยากเอาไว้ แต่ก็ต้องรอเขาอีกทีหนึ่งว่า
อืมเขาเจ้ายังมี
อ๋อ
เฮ็ดจังใด
ความเป็นถอยกันอยู่
อ๋อจ้ะ เออคุณยายเห็นละ
เอ อ
ครับผม
คือเงียบเงียบเทื่อๆคือสิมีของขายเยอะแยะ
ตัว
ครับ
ครับ
แม่นครับ ตอนนี้ก็เหลือ
ตะกี้
เหลือเหลือร้าน เสื้อผ้า
ยายเบิ่งช่วงคนนั้น ล่ำถวายอันนี้นอกกันนี่ล่ะ
ร่ำก็ร่ำอยู่รอนี่บ่ล่ะ
นี่แหละครับ
ครับนี่รำอยู่ตรงนี้แหละฮะ
อ๋อ
ยายเบิ่งทุก ทุกมื้อ
ดูทุกวัน
ทุกมือนอนอยู่กระท่อมเรา
ครับปกปกติอยู่ที่ที่ไหนนะฮะ
อยู่บ้านคำเชียงวัน
อยู่สหัสขันธ์
อยู่อำเภอสสหสถาน
จ้า
สหัสขันธ์กาฬสินธุ์
จ้า
อ๋อ เคยไปเคยไป ที่มีวัดอะไรอะไรใหญ่ๆนะ วัด
ค่ะวัดภูข้าววัด
ไม้ภูคาวอะไรนะ อ๋อ เคยไปเคยไป
ค่ะ
เคยไป
วัดพระพรหมภูมิปโลภู
เคยไปสองรอบแล้ว
เพิ่นอยากมาให้
สิงห์ค่ะ
ครับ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 
กำลังใจลุงพล
โอ้อยากมาให้กำลังใจลุงพล
ยายนั่นขึ้นฮอดเพิ่นอยากมาก็เลยได้โอกาสเมื่อนี้มา
อืม ครับ
โอ้โห
ส่งน้องอยู่
อ๋อ
พี่น้อง นักท่องเที่ยวมาเดี๋ยวรถตู้เขาก็สวยนะน่ารักดีนะ เออมาแต่คุณนะไกลเติบเลยนะ
เอายายส้มเบิงของไหนค่ะ
อาเชิญดูตลาดก็ได้ครับ
และอยากรู้ก็ได้ยากครับเชิญตามสบายครับผม
กับอันร้านผ้านะครับ ครับตามสบายนะครับ
ยินดีต้อนรับเด้อ
ครับผม
ครับพี่น้องเฮ้ย
บ้านลุงพลอยู่ที่ไหน
นี่ครับซ้ายมือข้างหน้าเนี่ยฮะที่มีดอกไม้สวยๆอยู่หน้าบ้าน จากแต่ก่อนที่เราเคยเห็นเนาะก็ยังเป็นเป็นเพิงผ้าใบนะเดี๋ยวนี้ก็สวยงามแล้วครับ ผมแมนแมนแมนบ้านหลังนี้แหละฮะ
นี่แหละครับเงิน
มีรั้วแล้วนี่แหละฮะ
อันไปถ่ายรูปหน้าเงินเพิ่งก็ได้
มีป้ายมีป้ายลุงกับป้าอยู่ <laughs> มีรูปลุงกับป้าอยู่ถ่ายได้
มีมีรูปมีรูป
ตัวจริงไม่อยู่ถ่ายรูปก่อนถ่ายกับรูปไปก่อน
บ่ได้อยู่จักคนแม่นบ่เมียก็ไปผัวก็ไป
ครับพี่เสือสวัสดีครับนะโอ้
สวัสดีครับ อะไรนะครับยาย
อ้าวก็เป็นภาพน่าประทับใจนะครับ
อะไรนะครับ
มี เอฟ ซี เพิ่นมาเยี่ยมนะครับเนาะจากกาฬสินธุ์นะครับ
นั่งบนรถเจ้า
โอ้ วิยาละสวัสดีครับ
อ่าตอนนี้
จากกาฬสินธุ์
มาบ้านป้าคำใสนะมาร้านป้าคำใสนะฮะ
เอาไหนๆก็มาแล้วถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปกับยูทูบเบอร์
<laughs>
เออ
เออลุงไม่อยู่ก็ไม่เป็นไร
นั่น
มาฮอดแล้วดีเด้อได้ถ่ายรูปน้ำกันแล้ววะซาน
แม่ค้านะครับ
โอ้แม่ก็ใส่โดนแล้วโดนบุกแล้วนะ
ร้านป้าคำใสกกอกนะครับ
ซอยซื้อแหน่สิรถไทย
อ๋อ
วันนี้
เบิ่ง
อาถ่ายรูปอ่ะเอามาหนูถ่ายให้
เบิ่งอยู่ย่ามแม่ละเสียผ้านั่นงาม
ครับผม อ่า
อืม
อาคุณยาย
นี่นะ
ค่ะหนึ่งสอง ครับผม
อันนี้ยังก่อย่ายก้นอันเนี้ยย่ายละ
โพธิ
ในโพธิ
ในโพ
ใน
<laughs> จำแม่นเลยนะจำแม่นว่านายโพธินะ
ตัวจริง
นายโพธิ
ว่า
ตัวจะลอยแล้ว
รุ่นเสื้อนี่ก็เห็นดูอยู่เห็น
ครับ
ชื่อ
อดิศรครับยายอดิศรครับ
ฮะ เออ
ครับขอบคุณครับ
อันนะ
นี่ก็ไปคือกันครับ วันยี่สิบสาม
จ้า
อันใหญ่อันเล็กมีหมดกระโปรง
เพิ่นยังได้ว่าเลยยายสายตาที่สั่นย้อนย้อนเพิ่นนี่นะ
อ๋อ
<laughs>
อะไรครับพี่
สายตาศีรษะย้อนเบิ้งโทรศัพท์ลุงนี่เรา
ห้องน้ำบอกนี่เลี้ยวเลี้ยวขวา
ตอนแรกสายตาไม่ค่อยชัด ดู YouTube ทุกวันสายตาดีใช่ไหม
เฮ้ยแต่ว่า รุ่นนี้อยู่บ้านผมนี่เขาไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลเลยอันนี้สุดยอดถือว่า
<laughs> เออ เออ
ทันสมัยดี
ไป
หอย
นั่มว่าวันที่เท่านั้นเท่านี้สิไปหันไปนี่ย้ายนั่มตลอดเลยว่าถ้า
ครับ อ่
อืม
นั่ม
ครับ
า
นั่มลุงพ้นกะ
เดี๋ยวฮะ
ตาม
เออใส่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 ก็มาอยู่กับอัน
อยู่ที่สวนยาง
ตอนพุ่นพุ่นอยู่ในหลืบพุ่นอยู่ในหลืบ
จ้า
ครับ
โอ้ย
อ่
ใส่ได้แม่
เออ
า
เนี่ยเฮ้
อ่ะโอ้โหแจ๋วนะ
ยายใส่
ไซส์ค่ะ free size ค่ะ
นี่แม่ผมอายุน้อยกว่านี้นะ
จำ
แต่
<laughs> ใช่ไหม
ที่แม่ใส่เนี่ยแม่นบ่ชอบไหมเนี่ย
เขาเล่นโทรศัพท์ไม่เป็นนะนี่ถือว่าสุดยอดอีหลี
มันเป็นสมัย
อืม
แน่นอนอีหลี
สมัยใหม่แล้ว
เราเล่นแท็บเล็ต
เออ
แท็บเล็ต
อืม
แกเล่นโทรศัพท์ได้แล้วเนาะ
ดูแท็บเล็ตเลยเนาะ
ครับ
อืม
เออ ดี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 
เออลองดู
ก็นี่แหละครับ
นะ
มันยาว
บรรยากาศนะครับที่
ไม่ยาวมันอุ่นได้
บ้านของลุงพลนะครับผมนะฮะขอบคุณคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
มันหน้าหนาวเราก็ใส่
สายผ่านด้านล้านอันด้านอันปะแตน
แต่นอน
บ้านปะแตน
ป้าแตนก็อยู่ในบ้าน
นี่เด้อเด้อ
นี่บ้านอยู่หลังนี้ครับ
นี่เด้อบ้าน
เพิ่นไปอะไรนะ ไปนู้น
ไปงานขาวดำนครปฐม
เออ
พอดี
ใส่
พอดี พอดี พอดี
กระเป๋าใส่โทรศัพท์
ใส่ใส่ให้รวมๆหน่อยๆ
เดี๋ยวจะเอาก่อนนะคะ รักคิดถึงนะคะเนี่ย
สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะฮะ ตอนนี้ก็มี เอฟ ซี นะครับมา จากกาฬสินธุ์อำเภอสหัสขันธ์นะครับ
ก็เอฟ ซี ลุงพลมานะคะ ก็มา
มาหนึ่งรถตู้นะครับ
ใส่
เนี่ยรถตู้อยู่ตรงนี้นะฮะรถตู้อยู่ตรงนี้นะครับ
มาอยู่ว่าอยากไปอยากไป
นะฮะจอดรถตู้อยู่ตรงนี้นะฮะ
ไปเบิ่งเห็น เห็น เห็นป้าแตนได้
แม่วันนี้ไปอันเด้ไปล้าง
เอฟ ซี ก็ยังมาซื้อเสื้อผ้านะฮะมายังมาช้อปปิ้งอยู่อีกด้วยนะครับทุกท่านนะฮะ วันนี้ทำให้ป้าคำใสได้ขายของแล้วนะฮะ
สวยนะคุณแม่ เออ
ป้าคำใสไม่ได้ขายมากี่วันแล้วเนี่ย
อ๋อ
อันนี้ไซส์อะไรคะ
อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ
ไม่ได้ขายมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะฮะ
อันนี้น่ะสงสัย
อันนี้อันนี้ อันนี้ไซส์อะไรคะ
วันนี้ได้ขายของแล้วนะครับ
L L
แต่ยายก็ใส่สวยสิ
ผม
กสิบ่เบิดจักกันอยู่บ่
ลองเลย บอค่ะ อันใหญ่อันเล็กอัน
นี่อันนี้งาม
ทำให้วันนี้ก็คึกคักเป็นพิเศษนั่นเองนะครับผมนะฮะ
แต่สีฟ้านะมัน
แต่ถ้าคุณมาก ย ายเขาใส่
ลุงกับป้าก็ไปงานขาวดำเนาะนะฮะยังไม่กลับนะครับผม
โอ้ยน่ารักจังมาแล้วก็ จำป้าคำใสได้วันนี
ตั้ง้ใจมาหาค่ะ
ป้าคำใส
ตั้งใจมาหา
มาหาเนี่ยแหละแม่
เสือพาไปว่าเอออันนี้เล็กนี่
เออสีเนี่ยสวย
นี่แหละพอดีแล้ว
สวย
อืม
ตัวเมื่อกี้มันใหญ่ไป
นี่นี่คุณแม่
นี่คุณยายมาดูกระจก
ใส่เล็ก
อ่าฮะสวยเลย
เออ สวยอะเพราะว่า
จะได้เห็นกำไรกำหลอกด้วย